สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 30 พฤษภาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็สายๆของวันศุกร์นะครับเนาะ ของวันศุกร์ คลิปนี้จะวางแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ไม่ใช่ฮานอยนะครับเนาะ ลาวพัฒนาให้ FC ทางช่องนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ส่วนของฮานอยนะครับ ก็ลงให้แล้วนะครับเนาะ ช่วงเช้าๆ ช่วงเช้าๆนะครับเนาะ ใครเป็นคอฮานอย ใครเป็น FC คอฮานอยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ ถ้ายังไม่เห็นก็กดตรงรูปคนนะครับ ซ้ายมือด้านล่างนะครับเนาะ รูปบ่าวสารคามนะครับเนาะ ก็เข้าไปค้นดูได้เลยครับเนาะ ชอบดูคลิปไหนไปดูได้เลย ส่วนคลิปนี้เป็นของลาวพัฒนานะครับ รอบ 2 ทุ่มนะครับเนาะ ให้เป็นแนวทาง FC ทางช่องเหมือนเดิม วันนี้วันศุกร์สดใสนะครับเนาะ ตอนเช้าก็ ไม่ใช่ตอนเช้านะครับเนาะ ตอน 5 โมงถึง 1 ทุ่ม ก็ลุ้นฮานอยกันนะครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับ พอทุ่มครึ่งจบฮานอยก็ 2 ทุ่มก็ลุยลาวพัฒนาต่อนะครับเนาะ สำหรับคอตำลาวนะครับเนาะ คอรัฐบาลไทยก็รอวันอาทิตย์นะครับเนาะ วันอาทิตย์รอนานหน่อยนะครับเนาะ คอรัฐบาลไทย ส่วนคอฮานอย คอตำลาวก็มีให้ลุ้นอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ แก้สิ่งไปนะครับ ตอนนี้รัฐบาลไทยก็หาข้อมูลนะครับเนาะ หาข้อมูลไป ย้ำนะครับ ถ้าใครมีหาข้อมูลได้แล้วก็ย้ำว่าให้รีบจัดนะครับเนาะ รีบจัด ถ้าช้าจะเข้าโครงการหารสองครับเนาะ ถ้าช้า ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์นะครับเนาะ มาทำบุญที่วัดนะครับเนาะ ถวายสังฆทานเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็พาน้องนนท์แวะให้อาหารปลาอาหารนกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ อาหารเต่าด้วยนะครับเนาะ อีกมุมหนึ่งจะเป็นเต่าด้วย แต่ตอนนี้ก็ถ่ายคลิป ที่ถ่ายคลิปก็ให้อาหารปลาอาหารนกนะครับ นกพิราบเยอะมากนะครับเนาะ นกพิราบเยอะมาก ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับ นี่ไม่ใช่แนวทางเหมือนเช่นเคย แนวทางก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ ถ้าชอบค่อยลงทุนนะครับ ไม่ชอบข้ามไปนะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ก็ดูผลเมื่อวันพุธนะครับ วันพุธที่ผ่านมาก่อนนะครับ วันพุธ แนวทางเลข 6 ตัวนะครับ มี <coughs> 11 63 74 นะครับ 11 63 74 ลาวพัฒนานะครับเนาะ เลข 6 ตัวนะครับ สองตัวล่างก็คือ 63 นะครับ สองตัวล่าง แต่บางที่ก็เอา 11 ครับเนาะ ก็แล้วแต่ที่นะครับเนาะ ส่วนใหญ่จะเอา 63 นะครับ ก็มีบางพื้นที่เอา 11 ครับเนาะ สองตัวล่าง แต่2ตัวบนก็คือ 74 แน่นอนนะครับเนาะ2ตัวบน 74 3ตัวบนก็ 374 นะครับ